คืนฝนตกปลายเทอม มหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ชื่อดังแห่งหนึ่ง ค่อนข้างเงียบกว่าปกติ นักศึกษาส่วนใหญ่สอบเสร็จและกลับบ้านกันหมด เหลือเพียงนักวิจัยรุ่นใหม่ชื่อกวิน ผู้หมกมุ่นกับทฤษฎีเสียงตกค้าง หรือ Structural Acoustic Memory ทฤษฎีนี้อธิบายว่า เสียงบางประเภทสามารถฝังอยู่ในวัสดุได้ และปล่อยออกมาในเวลาที่เหมาะสม เหมือนฟอสซิลทางเสียง กวินอยากพิสูจน์สิ่งนี้ เขาเลือกห้องเก็บเอกสารเก่า ห้องเล็กๆ ชั้นใต้ดิน ที่ผนังเป็นปูนสายุค เจ็ดสิบ ซึ่งเหมาะกับการกักเสียง เขาตั้งเครื่องบันทึกเสียงไว้กลางห้อง เปิดไมค์แบบไวต่อแรงสั่นสะเทือน แล้วปล่อยให้มันทำงานข้ามคืนโดยไม่แตะต้องอะไร คืนแรก ตอนเช้ากวินกลับมาดูไฟล์เสียง ส่วนใหญ่เป็นเสียงลมผ่านช่องระบาย แผ่นกระดาษปลิว แต่ช่วงเวลาตีสามเศษ มีเสียงแปลกเข้ามาแทรก เสียงกระซิบเบาๆ เหมือนคนยืนชิดไมค์ฟังไม่ได้ความ แต่กวินคิดว่าเป็นนักศึกษาคงลงมาหยิบของ เขาไม่สนใจมากนัก คืนที่สอง เขาตั้งเครื่องอีกครั้ง คราวนี้เพิ่มเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหว และตั้งกล้องอินฟราเรดไว้หน้าโต๊ะ เช้าวันรุ่งขึ้น เขารีบเปิดเสียง ช่วงเวลาตีสองกว่าๆ เสียงเหมือนการลากอะไรบางอย่างผ่านพื้น ตามด้วยเสียงหายใจหนักๆ เหมือนคนกำลังกลัว หรือกำลังเจ็บ แล้วมีประโยคนึงดังขึ้นชัดเจนผ่านเสียงกรอบแกรบว่า ออกไป ก่อนที่มันจะเห็น กวินหยุดฟังทันที เพราะเสียงนี้ฟังเหมือนคนกระซิบข้างหู แต่กล้องอินฟราเรดกลับไม่เห็นคนอยู่ในห้องแม้แต่วินาทีเดียว เขาเริ่มรู้สึกแปลก แต่ยังคงทำการทดลองต่อ คืนที่สาม คืนที่ทุกอย่างเริ่มผิดรูปผิดรอย กวินตั้งระบบทั้งเสียงและภาพ วัดคลื่นความถี่ เส้นเสียง ปริมาณแรงสั่นสะเทือน เขาต้องการพิสูจน์ว่าปรากฏการณ์นี้เกิดจากวัสดุจริงๆ ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่คืนนั้นเขาตัดสินใจเฝ้าห้องด้วยตัวเองจากด้านนอก นั่งฟังสดผ่านหูฟังในห้องควบคุม เวลาผ่านไปถึงราวตีสามยี่สิบ สัญญาณเสียงเริ่มดังแปลกขึ้น เหมือนเสียงใครสักคนกำลังวิ่งอยู่ในห้อง แต่ความถี่เสียงกลับไม่สัมพันธ์กับแรงกระแทกบนพื้น กวินขมวดคิ้ว กระชากหูฟังออกแล้วรีบเปิดกล้อง ไม่มีใครอยู่ในห้อง แต่เครื่องบันทึกเสียงกลับยังทำงานอยู่ และยังจับเสียงฝีเท้าอยู่ต่อเนื่อง ทั้งที่กล้องมองเห็นแค่ความว่างเปล่า แล้วเสียงในไมค์ก็เปลี่ยนเป็นเสียงคนทุบผนัง ดังเป็นจังหวะแรงๆเหมือนกำลังขอความช่วยเหลือ เขานิ่งงัน เพราะผนังปูนแข็งนั้นไม่สามารถทุบดังขนาดนี้ได้ ยกเว้นว่าจะมีคนหลายคนกำลังใช้แรงเต็มที่ แต่ในภาพยังคงว่างเปล่า ทันใดนั้นเสียงหนึ่งดังชัดเจนมาก เสียงของผู้ชายที่คุ้นหูเกินไป อย่าเข้ามา มันอยู่ข้างหลังผม กวินหน้าเสีย เพราะนั่นคือเสียงของตัวเขาเอง ในโทนที่ตื่นตระหนกสุดขีด ทั้งที่ตอนนี้เขานั่งอยู่นอกห้อง เขารีบย้อนดูภาพกล้องในช่วงเวลาที่เสียงนั้นเกิดขึ้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เขาไม่เคยลืม ในภาพย้อนหลัง ร่างของเขา หรือคนที่มีรูปร่างเหมือนเขา ยืนอยู่กลางห้อง หันหน้าหนีจากกล้อง เหมือนกำลังหลบอะไรบางอย่างที่อยู่หลังเขา สักพัก เงาดำๆค่อยๆ ปรากฏบนผนังด้านหลัง แต่สิ่งนี้ไม่ใช่เงาที่เกิดจากแสง มันยืนขึ้นจากผนัง เหมือนค่อยๆ หลุดออกมาจากพื้นผิว เงานั้นมีรูปร่างเหมือนคนแต่ยาวกว่าปกติ ไม่มีหน้า ไม่มีรายละเอียด เหมือนเพียงเป็นช่องว่างสีดำที่มีชีวิต มันยื่นมือยาวๆไปทางร่างของเขาในภาพ ก่อนภาพจะวูบดับไปด้วยสัญญาณรบกวน กวินพยายามวิ่งออกจากตึก แต่ทันทีที่เขาหันหลังกลับ เขาได้ยินเสียงฝีเท้าในทางเดิน เสียงฝีเท้าที่ไม่ได้มาจากคนเดินตามหลัง แต่เป็นเสียงสะท้อนซ้อนทับ เหมือนเสียงของใครหลายคนกำลังเดินตามจังหวะของเขาเป๊ก ทั้งที่มีเขาคนเดียวในชั้นใต้ดิน กวินรีบวิ่งขึ้นบันได แต่เสียงฝีเท้าเพิ่มขึ้น จนกลายเป็นเสียงผู้ชายหลายสิบคนวิ่งไล่หลัง เขาไม่กล้าหันไปมองเพราะเสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ดังจนฟังได้คำชัดเจนว่า อย่าออกไป ถ้าออกไป เราจะตามไปด้วย เขาเปิดประตูชั้นหนึ่งทะลุออกมาในที่สุด เสียงทั้งหมดหยุดลงทันที เหมือนถูกตัดออกกลางอากาศ เขาหันกลับไปมองบันได ไม่มีใคร ไม่มีเงา เหมือนทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้น วันต่อมา เขานำคลิปทั้งหมดไปรายงานอาจารย์ที่ปรึกษา แต่เมื่อเปิดคลิปดูอีกครั้ง ไฟล์กลับว่างเปล่า เสียงทั้งหมดหายไป กระทั่งภาพที่เห็นเงาประหลาด ก็เหลือแค่ห้องเปล่าๆ อาจารย์บอกว่าอาจเกิดจากคลื่นรบกวน หรือเครื่องเสีย หรือกวินอาจทำงานหนักเกินไปจนประสาทหลอน แต่ก่อนกวินจะออกจากห้อง อาจารย์หยิบกระดาษแผ่นหนึ่งจากพื้นแล้วยื่นให้เขา เธอทำตกไว้หรือเปล่า บนกระดาษนั้นมีข้อความเขียนลายมือเหมือนของกวิน แต่เขาไม่เคยเขียนข้อความนี้เลย ข้อความสั้นๆเพียงประโยคเดียว เสียงไม่ได้มาจากอดีต มันมาจากสิ่งที่ต้องการจะเกิดขึ้นในอนาคต